วันแรกที่เดินทางนั่งรถไฟไปกาญจนบุรี วันนี้ไปไกลหน่อยขี่มอเตอร์ไซค์ไทยไปลอนดอน มอเตอร์ไซค์เนี่ยผมขี่ไปแล้วผมไปจอด ผมไปประเทศนู้นประเทศนี้เนี่ยเวลาผมจอดเนี่ย ผมเหมือนคนที่มาจากอีกแพลตฟอร์มหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้เราแอบสอดส่องโลกนี้ได้สนุกมากเลย แล้วเราอย่ามาพูดว่าเราแก่แล้วเราเป็นผู้หญิงทำอะไรไม่ได้เราเป็นอันนั้นเลยทำไม่ได้ คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์รอบโลกและทำคอนเทนต์ได้ดีที่สุดในโลกเวลานี้ชื่อว่าอิชิบูธซึ่งเขาคือผู้หญิง อย่างเช่นคนที่ทำช่องท่องเที่ยวที่โด่งดังที่สุดในประเทศไทยคือคุณมิ้นท์ในโรมาโลนเขาคือผู้หญิง แล้วอย่ามาบอกว่าผู้หญิงทำอะไรไม่ได้ อย่ามาบอกว่าคนแก่ทำอะไรไม่ได้ เราเป็นผู้ชายหนุ่ม เราสู้คนพวกนี้ที่ผมพูดมาทั้งหมดไม่ได้เลย The GaijinTrip ครับ The GaijinTrip ก็คือไกจินเป็นภาษาญี่ปุ่นมาจากคำว่าคนนอกเหมือนคนญี่ปุ่นเนี่ยเรียกคนนอกว่าแบบเฮ้ยไกจิน เหมือนกับเขาเรียกฝรั่งว่าไกจิน เหมือนเราเรียกฝรั่งว่าฝรั่งคนต่างประเทศอะไรเงี้ยฮะซึ่งในความเป็นไกจินเนี่ยเราคิดแต่อันนี้ก็จะเบนซ์ก็จะมีเรื่องที่ค่อนข้างยาวอีกแล้วคือจริงๆเบนซ์เป็นคนมีปมเยอะ <laughs> ก็อาจจะเป็นแบบว่าคำว่าไกจินหรือคำว่าคนนอกเนี่ย ผมชอบการเป็นคนนอกมาได้สักพักแล้วเพราะว่าในการที่เราเติบโตมามีครอบครัวเราเป็นบ้านครอบครัวใหญ่มีพี่น้องมากมาย แล้วก็มีพ่อแม่เป็นคนจีนที่ค่อนข้างดุเลี้ยงเรามาอย่างเข้มงวด ในครอบครัวหรือแม้กระทั่งเพื่อนฝูงที่รักเรามากมายเนี่ยแหละแต่เขาทุกคนจะมองเราเป็นคนในเนาะจะมองเราเป็นแบบอันนี้คือเพื่อนสนิทพ่อแม่ก็มองเราเป็นลูก ฉะนั้นเขาก็จะมีการตีกรอบว่าเราชอบอะไรและไม่ชอบอะไร หรือว่าทำอะไรได้และทำอะไรไม่ได้ นั่นเป็นสิ่งที่คนในมองกันด้วยความรักแต่ผมมองว่าความรักนั้นมันน่าอึดอัดสุดๆ เพราะว่ามันเป็นการยิ่งตีกรอบให้เราเห็นอีกว่าเราเองก็เข้าใจแบบนั้นเหมือนกันว่าเราทำอะไรได้หรือไม่ชอบอะไรหรือ มีสเปคอะไรชอบกินอะไรไม่ชอบกินอะไรมันจะแล้วเราจะไม่สามารถหลุดออกจาก บ่อน้ำบ่อนี้ได้เลย ฉะนั้นผมเริ่มรู้สึกว่าผมอยากกระทุบตัวเองให้ระเบิดออกมา แล้วก็ ผมไม่รู้หรอกว่าผมเป็นคนไม่ชอบเที่ยวเลยในก่อนหน้านี้ผมเรียกว่าเปลี่ยนที่กินเหล้าผมก็รู้สึกว่าผมจะออกไปเที่ยว ผมจะไม่กินเหล้าแล้วผมจะทำทุกอย่างที่มันตรงข้ามกับผมทั้งหมดที่คนอื่นคิดว่าผมชอบ แล้วผมจะออกไปทำสิ่งตรงข้าม ผมคุยกับคนข้างนอกไม่เก่ง ผมจะไปคุยกับคนข้างนอก ผมจะทำทุกอย่างที่มันไม่เกี่ยวกับตัวผมเลย แล้วมาดูกันซิว่ารู้สึกดีหรือเปล่า เราออก มาแบบ เปลือยเปล่าไม่มีชุดอะไรแค่นั้นนะฮะ แล้วคนข้างนอกเนี่ยเขาไม่ตัดสินคุณหรอก คุณเริ่มใหม่ได้ทุกวันเลย คุณจะเป็นใครก็ได้ เป็นแบบไหนก็ได้ พรุ่งนี้ผมอยากเป็นนักปีนผา เฮ้ยพยายามเข้านะ แต่สมมติคนในอาจจะเฮ้ยแกทำไม่ได้หรอก ตอนนั้นแกไปวิ่งแกยังเหนื่อยเลย มันต่างกันนะ ฉะนั้นเราสามารถได้กำลังใจจากคนนอกมากมาย ที่จะสนับสนุนเราในสิ่งที่ เราไม่เคยคิดจะทำมาก่อนได้ง่ายๆ แล้วมันจะเป็นกำลังใจให้เราแบบดำเนินเรื่องใหม่ๆในชีวิตได้ แล้วทำให้เราฆ่าเวลาในชีวิตนี้ได้ดีขึ้น ครับ ตอนแรกมันก็เริ่มมาจากการแบกเป้นะฮะก็คือเที่ยวง่ายๆเที่ยวแบบไม่ได้แบบหรูหราอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ตอนเนี้ยเที่ยวไปเที่ยวมาก็ รู้สึกว่าอยากจะเข้าไปลึกขึ้นก็ต้องมีมอเตอร์ไซค์ก็เลยกลายเป็นว่าน่าจะเป็นช่องที่เป็นการขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวคนก็จะจำเป็นภาพมอเตอร์ไซค์มากกว่าว่าอ๋อถ้าเห็นเบนซ์ก็จะคนเนี้ย ขี่ไป ถ่ายวิวเท่ๆแอ๊กๆตามมุมต่างๆได้เพราะว่าเบนซ์ก็จะถ่ายภาพแบบจัดองค์ประกอบประมาณนึงแล้วเอ้ยเราต้องเท่นะมุมนี้อะไรเงี้ยเพราะเราเหมือนแบบเราไม่ได้มองว่าอยากให้ตัวเองเท่เรามองการถ่ายตัวเองอะเป็นตัวละครไปแล้วตัวละครที่เราไม่ต้องจ้างอะฮะแบบว่าตัวนี้ก็ต้องถ่ายออกมาให้ดีแสงต้องดีแล้วก็ทุกอย่างต้องเป็นมันคือหนังอะคือ ผู้กำกับอยู่นี่แล้วก็ถ่ายตัวละครก็คืออยู่นี่ ถ่ายยังไงให้ดีมันเป็นโจทย์ของเราเราก็เลยแบบทำแบบนั้นมาเรื่อยมาคนก็ได้เห็นเราเป็นลักษณะคล้ายๆ biker ขี่รถเที่ยวไปเรื่อยๆประมาณนี้ครับก็จะเป็นวิดีโอซึมๆในช่วงแรกที่แบบคนอื่นเขาทำช่องท่องเที่ยวกันสนุกสนานเฮฮาเลยเราก็นี่คือรสนิยมของเราเราไม่ได้มองว่าโลกมันเฮฮาเรามองว่าโลกมันน่าฉงนเรามองว่าเราต้องตาย แล้วเราทำอะไรมาเที่ยวแล้วเรา มาปลอมว่าเรามีความสุขกันทำไมทั้งๆที่เดี๋ยวจะต้องตายแล้ว นั่นคือมุมมองต่อชีวิตของผมนะฮะ ผมก็เลยสื่อสารในแบบที่มันดูทึมๆดูแบบว่าเอ๊ะไปเที่ยวแล้วทำไมดูไม่ค่อยมีความสุขเลยอะดูแบบเครียดๆเนาะถ้าคนไม่เข้าใจก็เอ๊ะเครียดๆดูซีเรียสนะคนเนี้ยไปเที่ยวแล้วไม่มีความสุขแล้วไม่ชอบดูเลยช่องนี้มันเครียดแต่ถ้าบาง คนดูเข้าใจอาจจะคลิกกับเขาว่า เฮ้ย บางทีเราก็อยากออกไปเพราะเราไม่รู้ว่าเราอยู่บนโลกนี้ไปทำไมเราก็แค่พยายามฆ่าเวลาให้มันเข้าท่าที่สุดหรือเปล่าเราจะไปเที่ยวว่าเราอยากฆ่าเวลาให้มันเข้าท่าที่สุดหรือเปล่าบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของการฆ่าเวลา มันอาจจะเป็นเรื่องของอะไรก็ได้มันก็จะมีเรื่องถ้าพูดอาจจะยาวอาจจะเป็นเรื่องของความลึกซึ้งบางอย่างก็ได้เรามองว่าเราไม่ได้อยากแตกต่างแต่เราแค่รู้สึกว่า เรามีอะไรที่อยากจะเล่ามีความในใจมีรสนิยมบางอย่างที่อยากจะเอามาเผยแพร่แล้วเราก็สร้างมันออกมาเป็นงานที่เราเห็นในทุกวันนี้แล้วก็ทำต่อเนื่องมาจนได้รับการยอมรับระดับหนึ่งแล้วเราก็ โอเคอย่างน้อยสิ่งที่เราเคยคิดว่าเราน่าจะมีของบางอย่าง มันก็ยังถูกต้องนะเพิ่งเข้าปีที่6พอดี ใช่เพิ่งครบรอบ6ปีพอดีครับจากวันแรกที่เดินทางจนถึงวันนี้วันแรกที่เดินทางนั่งรถไฟไปกาญจนบุรีวันนี้ไปไกลหน่อยขี่มอเตอร์ไซค์ไทยไปลอนดอน <laughs> ครับ โอ้จริงๆผมเริ่มจาก introvert เนาะผม introvert เลยแหละเลยชอบเที่ยวคนเดียวอันนี้เป็นโจทย์เพราะความ introvert ก่อนแต่พอออกไปแล้วเนี่ยเราปลอมตัวเป็น extrovert ได้ตลอด เพื่อที่จะได้สิ่งที่ต้องการ คือบางทีเราต้องปลอมตัวเป็น extrovert นะครับเพราะว่า ไม่งั้นคุณจะออกไปเพื่อคุยกับตัวเองอย่างเดียวมันอาจจะไม่ได้สิ่งที่ต้องการสิ่งที่ต้องการก็คือความเข้าใจของผู้คนในบริเวณนั้นๆว่าเขาคิดต่อชีวิตตัวเองยังไงแล้วก็เขาคิดต่อเรายังไงด้วยบางครั้งเราก็เฮ้ยลองปลอมตัวเป็น extrovert หน่อยจนเราชินแล้วจนเรารู้สึกว่าอ๋อบางทีมันก็มีการ mix ได้อาจจะมีคำเรียกผมจำไม่ได้แล้วที่มันก็เป็นได้ทั้งสองแบบนั่นแหละวันหนึ่งเราก็คิดว่าเฮ้ยบางที จะ introvert เนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องเป็นไปตลอดหรือว่ามันจะเป็นอย่างเดียวไปตลอดมันก็แล้วแต่ช่วงเวลาที่เราเลือกด้วยก็เหมือนกับที่ผมรู้สึกว่าอยากจะออกจาก safe zone ตัวเองเป็นคนชอบอยู่คนเดียวแต่แบบโยนตัวเองลงไปเพราะว่าเนี่ยคุณก็เหมือนอยู่ในงานเหมือนกันนะคุณกำลังเล่นละครของหนังของคุณเองอยู่คุณก็ต้องออกไปคุณก็ออกไปข้างนอกแล้วเจออะไรเข้ามาคุณก็เป็นคุณนั่นแหละแล้วคุณก็บันทึกมาผมมองการขี่มอเตอร์ไซค์แบบนี้ครับคือ คงมีนิยามของ biker หลายคนที่แบบชายแท้นิดนึงแมนๆหน่อย <laughs> แต่เบนซ์อาจจะไม่ได้มองเรื่องพวกนั้นขนาดนั้นนะว่ามันอิสระหรือมันอะไรมันอิสระแน่นอนมันอิสระคือ ผมมองแค่ว่า มอเตอร์ไซค์เนี่ยผมขี่ไปแล้วผมไปจอดผมไปประเทศนู้นประเทศนี้เนี่ยเวลาผมจอดเนี่ย ผมเหมือนคนที่มาจากอีกแพลตฟอร์มหนึ่ง มาผิดที่คือสมมุติว่าเกมเนี่ยมันอยู่เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่โลกมันเป็นแบบเนี้ยแล้วผมอยู่ดีๆก็โดดมาป้ายทะเบียนแปลกๆแล้วไปเป็นมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนั้นเนี่ยมันเหมือนผมมาผิดเกมถ้าพูดว่าเป็นหนัง Marvel กับ DC ผมก็มาจาก DC ตัวละครใน DC เข้ามาอยู่ใน Marvel แล้วเขาก็จะงงว่ามีอะไรให้ช่วยไหม มาทำไมมาได้ยังไงหรือบางครั้งเขาก็มองไม่เห็นเราเลยเพราะว่ามันเป็นคนล่องหนบางอย่างอะฮะแล้วเราก็รู้สึกว่า โอ้เราแอบสอดส่องโลกนี้ได้สนุกมากเลยแล้วมันก็ แอบหลบไปจากที่นี่ก็ได้เข้าไปช่องอะไรที่มันไปไม่ได้นู่นนี่นั่นคือเหมือนแบบ เหมือนอยู่ดีๆเราก็บินได้ในแมปที่เขามีทางเลือกให้แค่เนี้ยต้องเดินแบบนี้คุณต้องไม่ขึ้นรถไฟคุณมาประเทศนี้คุณขึ้นรถไฟไปเที่ยวตรงนี้แล้วก็นั่งรถเมล์นี้ต่อผมรู้สึกว่าเวลาผมมีมอเตอร์ไซค์ผมกระโดดขึ้นมาตึงแล้วผมก็ไปเลยต่อให้มันขี่นานกว่าแต่ผมก็ได้ออกมาแล้ว คำแบบง่ายๆแมสๆเลยก็รู้จักตัวเองมากขึ้นคือมันอาจจะเป็นความรู้สึกที่แบบเราแบบ อ๋อจริงๆแล้วเราขี้ขลาดแบบนี้นี่หว่าจริงๆแล้วเราก็มีน้ำใจแบบนี้นี่นามันจะเห็นหลายๆอย่าง ในมุมที่แบบ เวลาเราจะเลือก A B C ตรงนั้นว่าเราจะจัดการกับสถานการณ์นี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะได้เห็นตัวเองแบบชัดเจนขึ้นเพราะว่าเมื่อคุณต้องอยู่คนเดียวแล้วคุณจะต้อง มีทางเลือกให้คุณแล้วคุณเลือกอะไรแล้วคุณก็จะเห็นตัวเองบ่อยๆบ่อยๆจนอ๋อจริงๆแล้วเราไม่ใช่พระเอกเราไม่ได้มีนิสัยแบบนั้นแล้วก็จะยอมรับตัวเองว่าเราไม่ได้ดีมากเราไม่ได้ดีมากแต่ยอมรับสักทีว่าเราเป็นคนนี้อย่าเชื่อว่าเราเป็นคนที่เราอยากเป็นเพราะว่าคนเราส่วนใหญ่ชอบ มีไอดอลหรือมีใครหรือแบบฉันคิดว่าฉันเป็นคนอย่างเงี้ยฉันเป็นคนพูดดีนะพูดเพราะนะแต่คนอื่นบอกมาเลยว่าแกพูดไม่เห็นเพราะเลยเราก็ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันเป็นอย่างนี้เพราะว่านั้นเป็นคนที่เราอยากเป็นเราก็จะแบบไม่ค่อยฟังใครหรอกแต่เนี้ยพอเราเห็นตัวเองบ่อยๆเราก็จะแบบอ๋อ มันสถานการณ์มันบอกเราเลยว่าเราเป็น1 2 3 4แบบนี้เราทำให้เรายอมรับตัวเองมากขึ้นว่าเราเป็นประมาณนี้อันไหนไม่ดีจะได้ทำให้มันดีขึ้นไม่ใช่ว่าไม่ฟังอะไรเลยทีนี้เราจะรู้ละเราจะได้มีโอกาสพัฒนาตัวเองในสิ่งที่เราเรียกว่าเราไม่ชอบดีกว่าแล้วก็เอ๊ะตรงนี้มันน่าจะดีขึ้นหน่อยนะก็จะมาแก้ตัวเองเป็นจุดๆได้มันมีสมาธิมีสติมากพอที่ทำให้เห็นตัวเองเพราะอยู่คนเดียว ผมคิดว่าคนเราอย่าหยุดแก่ในความหมายของผมเนาะมันเป็นความที่แบบผมเห็นหลายคนน่ะผมเดินทางผมเจอคนที่อย่าเรียกว่าแก่เลยโตกว่าผมแล้วกันผมอายุ35เนาะผมเจอ40 50หรือว่า60อ่ะแล้วผมจะเจอบ่อยมากอย่างเช่นคนที่60แล้วเขาทำอะไรด้วยตัวเองเยอะมากที่แบบ ที่มันเจ๋งมากๆแล้วผมเคยเจอคุณลุงคนหนึ่งอายุ79โหอันนี้ผม spoil ในหนัง <laughs> ก็คือลุง79อ่ะขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะจากลอนดอนนะครับคนเดียวอ่ะ ไม่มี navigator กางแผนที่แบบ old school อ่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์จากลอนดอนมาถึงจอร์เจียแล้วผมเจอเขาแล้วผมขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยกันกับเขาแป๊บนึงแล้วเขากำลังจะขี่จากจอร์เจียกลับลอนดอนอายุ79แล้วตามองไม่ค่อยเห็นขี่มอเตอร์ไซค์ยังไงฮะ แล้วมีปัญหาอะไรแล้วผม navigator เต็มอุปกรณ์กล่องโอ้โหไฮเทคหมดแล้วเขารถเก่าๆรถแบบธรรมดาไม่มีอิเล็กทรอนิกส์อะไรเลยแล้วผมแบบผมอายอ่ะแล้วผมรู้สึกว่านี่ไง79แล้วกำลังทำสิ่งนี้อยู่ แก่แล้วเป็นอะไรอ่ะแล้วอย่าบอกโอ้ยฉันเสียดายฉันแก่แล้วฉันทำแบบนี้ไม่ได้ นั่นเป็นวันที่ผมเห็นแล้วผมแบบอยากจะบอกทุกคนว่า ดูคนนี้สิแล้วเราอย่ามาพูดว่าเราแก่แล้วเราเป็นผู้หญิงทำอะไรไม่ได้เราเป็นอันนั้นเลยทำไม่ได้ คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์รอบโลกและทำคอนเทนต์ได้ดีที่สุดในโลกเวลานี้ชื่อว่าอิชิบูธซึ่งเขาคือผู้หญิง อย่างเช่นคนที่ทำช่องท่องเที่ยวที่โด่งดังที่สุดในประเทศไทยคือคุณมิ้นท์ในโรมาโลนเขาคือผู้หญิง แล้วอย่ามาบอกว่าผู้หญิงทำอะไรไม่ได้อย่ามาบอกว่าคนแก่ทำอะไรไม่ได้ เราเป็นผู้ชายหนุ่มเราสู้คนพวกนี้ที่ผมพูดมาทั้งหมดไม่ได้เลยแม้แต่คนเดียว แล้วเรามีอะไรดีกว่าเขาไม่มีแต่พวกเขาดีกว่าเราหมดเลยฉะนั้นเราอย่ามาบอกว่าเราเป็นผู้หญิงหรือเราแก่ แล้วจะทำอะไรไม่ได้ฉะนั้นก็แบบเรา อย่าด้อยค่าตัวเองว่าเราเป็นกำลังเป็นอะไรอยู่ฉะนั้นแก่ก็ไม่เป็นไร ออกไปกันเถอะนี่ในความรู้สึกผมตอนนั้น
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ